อ่ะสวัสดีพี่น้อง พามาดูนี่ งัวเข่านะครับ งัวเข่ากินหมดเลย งัวเข่า กินถอนนะครับ ที่ทำยังไงดี ทีแรกก็แล้ว ทีสองก็แล้วแล้วนะครับ นี่ทีที่สามแล้วนี่ กินจน กินจนก็รัดไม่ไหวแล้วนะครับนี่ สามทีนี่แหละครับโอ้ตาย ดูเถอะ โอ้ยไอ้งัวสองตัวนี่ นู่นครับ นี่ครับงัว นี่ครับเจ้าของนี่บ้านเขา โอ้ เลี้ยงงัวอยู่สองตัว เลี้ยงมาสามปีแล้ว ยังไงโอ้ตายหมดคำที่พูด เลี้ยงทำไม เลี้ยงแค่สองตัว เลี้ยงมาสามปีก็เห็นอยู่แค่นี้แหละ โอ้ นี่ครับ ไว้แค่สองตัวเนี่ยดูแลไม่ได้นะครับปล่อยกินมันเขา สองทีสามทีแล้วนะครับ โอ้ กินจน กินจนก็ รัดไม่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย เลี้ยงวัวแค่สองตัวมันต้องเลี้ยงดก ครั้งที่สามแล้วนะ ที่ทำยังไงดี เออ งัวตัวเองก็ไม่รู้จักดู ตายกินไปสองไร่สามไร่นะมั้ง ไอ้เราปลูกมันเราก็อยากได้เนาะ ไอ้มันเลี้ยงงัวมันก็ยังอยากได้งัวเนาะโอ้ เลี้ยงทำไมเลี้ยงแค่สองตัวมีประโยชน์อะไร งัวแค่สองตัว โอ้ เอาสมองไหนคิดมาเดินเลี้ยงงัวสองตัว ที่ทำยังไง เอาอะไรมาใส่ ใครทำใครก็อยากได้แหละเนาะเนาะพี่น้องเนาะ ลองเขาเอาค้อนไปทุบหัวงัว พวกคุณดูคุณจะเสียใจไหมเออ เนาะ ไอเราก็ปลูกของเราอยู่ดีๆ ไอ้งัวแค่สองตัว เลี้ยงไม่ได้โอ้ยอย่าเลี้ยงเลย เลี้ยงทำไมเลี้ยงงัวแค่สองตัว
เลี้ยงแล้วก็มาแบบนี้
เลี้ยงต้องเลี้ยงเป็นสิบ ยี่สิบตัวนู่น เมื่อเลี้ยงหาอะไรงัวสองตัว โอ้ตาย
ค่ะ
มีประโยชน์ดอกเลี้ยงงัวสองตัว
กลับยังจ๊ะ
โอ้ หมดคำจะว่าพี่น้องเอ้ย
พ่อกลับยัง เดี๋ยวกลับยัง
กินอยู่เนี่ยครั้งที่สามแล้วเนี่ยกินจนก็ ขึ้นไม่ไหวแล้ว ดูหมูหมูเขางามจนเหมือนแล้ว โอ้
นี่แน่รอยตีนมันสองตีนอ่ะ
คนแถวนี้ ไม่รู้เรื่องจริงๆเนาะ คนเขียดนี่ไม่รู้เรื่องหรอกพี่น้องเลย
เดี๋ยวเขาดูช่องเราดิ เนี่ยพอ เดี๋ยวเขาดูช่องเราเขาก็ฟังนะ
โอ้ ทำไงดีพี่น้องเอ้าแค่นี้แหละพี่น้อง เครียดหลายวะ แม่มนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ